ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด กันนา ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพบเจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดเธอกลับมา นานนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญาเฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้า เอ๋ยฉันไหน เอ่ยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ยฉันไหนเลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้เฝ้ารอคอยทุกวันเวลา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง
เป็นการแสดงที่คือคิดถึงคนรักเขา ดูไปก็คล้อยตามไปนะคะเป็นการแสดงที่น่ารักมากแล้วก็คล้อยตามนะคะคิดถึงบ้านนะคะทุกคนโอเคเอ่อ